ครับเหลี่ยมนี้นะครับชิดภูพานครับแลกข้ามฟรีกับผลไม้นะครับค่ายสแกงามนะครับ หรือว่าค่ายเพิ่มทรัพย์นะครับ โรเจอร์
ถ้าถ้าเหลือแล้วเอาไป กีฬาพร้อม ศูนย์ต่อหนึ่ง
สกอร์ศูนย์ต่อหนึ่งครับชิดภูพานตามอยู่นะครับ ดูครับ ขึ้นมา หยอดโอ้โหหยอดต่ำเกินไปนะครับ เหลี่ยมนี้ครับชิดภูพานเคยแพ้มาแล้วนะครับ
กีฬาพร้อม
วันนี้เปลี่ยนตัวยกมาเป็นน้องเอ็กซ์นะครับ
ต่อหนึ่ง
เป็นพม่าน้องเอ็กซ์นะครับ หนึ่งต่อหนึ่งนะครับ โอ้โหยกไม่เข้า
แต้ม กีฬาพร้อม สองต่อหนึ่ง
สองต่อหนึ่งครับ ยกขึ้นมา ออกแล้วเกี่ยวครับชิดภูพานโอ้โห
เปลี่ยนส่ง
จังหวะสองนะครับ
กีฬาพร้อม หนึ่งต่อสอง
หนึ่งต่อสอง น้องเอ็กซ์ยกขึ้นมา เอาแมวจับได้ครับดูผลไม้ตีหัว สองเท่ากันครับ
กีฬาพร้อม สองต่อสอง
สองต่อสองครับ โอ้เตะวืดครับลูกนี้เป็นแต้มของสแกงามครับ
กีฬาพร้อม สามต่อสอง
สามต่อสอง ดูครับน้องเอ็กซ์ยกมา
เปลี่ยนส่ง
เปลี่ยนส่ง สองต่อสามครับเกมเสิร์ฟชิดภูพานครับ แมวยก โอ้หยอดครับ
เปลี่ยนส่ง กีฬาพร้อม สามต่อสอง
สามต่อสองครับผลไม้เสิร์ฟ ชิดมุดเอาหัวครับน้องเอ็กซ์ยกมา ล้นนะครับ
อ่าเปลี่ยนส่ง
ฝ่าผลไม้ครับ
สองต่อสาม
สองต่อสามครับชิดภูพานตัดหน้าขวาครับ ห่างแล้ว โอ้โหยืนเตะครับ
เปลี่ยนส่ง กีฬาพร้อม
เปลี่ยนทรงนะครับสามต่อสอง
สามต่อสอง
ชิดภูพานครับ โอ้โหยกเข้าหัวครับตรงนี้ ไปครับขึ้นอีกหนึ่งแต้มครับค่ายเพิ่มทรัพย์ครับ สี่ต่อสองครับ จุดผู้ไป น้องเอ็ก ดันมา โอ้ยแก้เอาหัวครับโอ้ยลูกนี้ โอ้ยชิดไม่ยอมเตะครับ ขยับไปห้าต่อสองครับ
เป็นส่ง สองต่อห้า
สองต่อห้าครับชิดภูพานครับ เจาะมาที่ผลไม้ครับดูพี่แมว
เป็นส่ง
รูปเกมก็ยังดูเป็นรองอยู่ครับฝั่งโน้นนะครับ แม่เลือกตัวยกมาครับ
กีฬาพร้อม ห้าต่อสอง
ห้าต่อสองครับ ยกมา
เป็นส่ง
เตะไม่เหลือครับ ทักทายโมนาอีกครั้งนะครับสวัสดีคุณบัวกันด้วยนะครับ สกอร์ตอนนี้ครับชิดภูพานตามอยู่นะครับสองต่อห้าเปลี่ยนตัวยกมาใหม่ครับ
กีฬาพร้อม สองต่อห้า
วันนี้ครับ ใช้บริการ น้องเอ็กซ์นะครับพม่าเอ็กซ์นะครับ
เป็นส่ง กีฬาพร้อม ห้าต่อสอง
ห้าต่อสอง เขี่ยได้ครับลูกนี้
เป็นส่ง กีฬาพร้อม สองต่อห้า
สองต่อห้าครับจี้มาที่ผลไม้ครับดูพี่แมวห่างนิดนึงโอ้โห
เป็นส่ง
ลูกทำแกหลากหลายครับ
กีฬาพร้อม ห้าต่อสอง
เปิดหัวครับเล่นเองครับ โอ้โหยังไงตักรองเท้า ยังแก้ไขไปก่อนครับน้องเอ็ก ลูกนี้ครับชุดขึ้นไปสูงๆอีกก็เตะไม่เหลือครับ
เป็นส่ง
ล็อกไว้ได้ครับ
สองต่อห้า
สองต่อห้าครับน้องเอ็กไปเสิร์ฟบ้างครับปั่นมาครับผลไม้เปิดหัวครับดูแมวยกถอยหลังครับตีหัวแก้ไป ออกหลังครับเอาแล้วครับขยับแต้มเสียทีนะครับ
น้องแมวได้แต้ม
สามต่อห้าครับ
กีฬาพร้อม สามต่อห้า
เสิร์ฟแล้วได้แต้มเลยน้องเอ็ก ปั่นมาอีกครับออกหลังครับมา
น้องแมวเป็นส่ง
ลูกมันไม่เข้าสกรูเท่าไหร่ครับ ห้าต่อสามครับ เอกเปิดหัวครับ ยกไปยกสวยครับ เขี่ยหนีครับ
เปลี่ยนทรง
สามต่อห้าครับน้องเอ็กปั่นมาหน้ากว่าโอ้โหเกือบข้ามแล้ว เปลี่ยนส่งครับ
กีฬาพร้อม ห้าต่อสอง
ห้าต่อสามครับผลไม้ไล่ไปที่ชิดภูพานเอ็กยกได้ครับลูกนี้
เปลี่ยนทรง ต่อห้า
เอาชิดภูพานครับกลับไปเสิร์ฟครับสามต่อห้าครับ โป่งมาหลังครับ พี่แมวยกลูกนี้สวยครับ
เปลี่ยนทรง
ห้าต่อสามครับจุดผู้บ้างครับ มา เอ็กยกสวยครับ
เปลี่ยนทรง พร้อม สามต่อห้า
สามต่อห้าครับชิดหยอดบ้างครับ
ได้แต้ม
ลูกมันทัดเน็ตก่อนครับเอาครับได้แต้มครับไล่ออกมาครับสี่ต่อห้าครับ
กีฬาพร้อม
ชิดภูพานนี่ชอบตามครับเอาราคารองนะครับ
สี่ต่อห้า
สี่ต่อห้าครับ เข้าชอบพลิกเน็ตอีกแล้วครับพี่แมวพี่แมวเพิ่มซับ โอ้โหเข้ามา ยืนเตะครับ เปลี่ยนส่งครับ
กีฬาพร้อม ห้าต่อสี่
ห้าต่อสี่นะครับ โอ้โหยังไงชิดภูพาน โอ้โหแปลกแอบมาพี่แมว ยืนโอ้โห
กีฬาเปลี่ยนข้างคุณครับ
ถ้ายืนเตะนี่ครับ ไม่รู้จะไปทางไหนครับเปลี่ยนฝั่งนะครับหกแต้มนะครับ เอาครับมาอยู่ฝั่งนี้ครับน้องเอ็กซ์ ใส่เสื้อสีส้มครับวันนี้ ราคาก็ขยับไปเรื่อยนะครับ
กีฬาพร้อมครับ
ครับเสิร์ฟต่อครับผลไม้
หกต่อสี่
หกต่อสี่ครับ จุดผู้มาเปิดครับดูน้องเอ็กซ์ยกเลขสี่ครับ หยอด
เปลี่ยนส่ง
อืมมาครับล้นมาครับเสียนะครับเปลี่ยนส่งครับ สี่ต่อหกครับชิดภูพานมาผลไม้เปิด โอ้โหยกดีเหลือเกินครับ
เปลี่ยนส่ง กีฬาพร้อม หกต่อสี่
หกต่อสี่ครับ เอ็กยกสวยครับ
เปลี่ยนส่ง
ไปอัดตัวไปเลยครับอัดทักทายน้องนิวนะครับ
แต่ก็คือพี่ปูเนี่ย
เอาครับเอ็กซ์มาเสิร์ฟบ้างครับ
กีฬาพร้อม สี่ต่อหก
สี่ต่อหกครับ ผลไม้ไปไหนเปิดไปหลังโอ้ยแมวยังทันครับ โอ้ตามถึงครับ
เป็นส่ง
มันล้นได้ มันพุ่มละ
หกต่อสี่
มันใกล้ถึงลำห้อนละมันต้องวิ่งตีนไก่แล้วนะเขาวิ่ง
หกต่อสี่ครับผลไม้ปั่นมาครับชิดเปิดหัวดูเปิดมาข้างหลังอีกแล้วครับโอ้น้องเอ็ก
เอานิ่งไรเขานิ่งไร
แต่ยอดครับ
เป็นส่ง
โอ้ชิดภูพานครับเปิดลูกเปิดไปข้างหลังอีกแล้วครับ
เนี่ยปวดท้องปวดฟันเลยแมว เอายาบ่ เดี๋ยวมาเลย
สี่ต่อหกครับ
ท่าน
ไปหาผลไม้ครับ
แต่พุทธมณฑล
มาเตะพลาดแล้วครับลูกนี้ ขยับอีกหนึ่งแต้มครับชิดภูพานครับ ขยับมาครับเป็นห้าต่อหกครับ
ห้าต่อหก
ลูกเสิร์ฟใส่รหัสโอ้โหไม่ถึงเนสเลยครับ
เป็นส่ง
เนี่ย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  สามสอง
ต่อห้า
หกต่อห้าครับ เอ็กครับจับหนึ่ง สอง โอ้เขี่ยได้ครับนิดหนึ่งครับโดนครับ
เป็นส่ง
อืมเปลี่ยนส่งครับ
ราคาเจ้าเสมอก็ต้องต่อหรอก
หลังเท้าวันนั้นใครชนะครับ
กีฬาพร้อม
น้องนิวกลับไปอยู่
ห้าต่อหก
แถวบ้านหรือว่ายังไงไม่มาแถวนี้แล้ว ยังไง โอ้โห ลูกทำหลากหลายเหลือเกินครับผลไม้เพิ่มทรัพย์ครับ
สามสองสามสองสามสอง
กีฬาพร้อม
ลองไหม สามสองสามสอง
หกต่อห้า
หกต่อห้าครับ ชิดภูพานเปิด โอ้เอ็กครับ อ๋อเกี่ยวได้ครับพี่แมวโอ้ย เมื่อกี้
แต้ม
ดักทางถูกแล้วน้องเอ็กไม่อยู่
สามผมไม่มีใครเอาเนาะสามสองน้องสามสองเขาหยุดแล้วเขาหยุดแล้วแล้วก็จะมองมันถ้าเขาล้อเขาจะโอ้ย
อ่าเตะเข้าไปเต็มแปรเลยครับ หนีออกไปครับเจ็ดต่อห้า
ผมรู้แล้วผมเข้าใจรู้พี่
กีฬาพร้อม เจ็ด ต่อห้า
ปั่นมาหาชิดก็เปิดโอ้ครับยกเลขสี่แล้วครับน้องเอ็ก โอ้โหติดเกี่ยวอีกแล้วครับ
เป็นส่ง
อ่า
กีฬาพร้อม ห้าต่อเจ็ด
ครูปามกับสมุยนะครับครูปามกับสมุยก็ครูปามศูนย์แต้มนะครับ
ตัวดีเป็นส่ง
สิบสองต่อศูนย์นะครับครูปามครับสมุยนี่เตะบ่อยกว่านะครับช่วงเช้ามืดนะครับสมุยครับ หลังเท้าล่างนะครับ ต้องถึงน้องนิวแล้วครับสมุยต้องหาคนมาปราบแล้วครับ
ต่อห้า
น้องเอกยกไปยังไง เตะดีครับ
เป็นส่ง
ยอมได้ไงต้องลองก่อนน้องนิวนะครับ
กีฬาพร้อม ห้าต่อเจ็ด
ห้าต่อเจ็ดครับชิดภูพานรอชมเปรมบ้านไผ่
แล้วก็เอาเป็นส่ง
เตะคู่ไหนครับบอลนี่คู่ในรายการน่าจะหมดคู่นี้ครับ เปรมบ้านไผ่ก็
กีฬาพร้อม
ยังไม่เห็นใส่รองเท้านะครับ
ต่อห้า
ไม่รู้ว่าเหลี่ยมลงตัวหรือเปล่าอุ้ย เดี๋ยวดูอีกทีครับอ๋อใส่รองเท้าแล้วนะครับ แต่ยังไม่เห็นวอร์มนะครับยังนั่งอยู่หลังกรรมการนะครับ
เป็นส่ง
พี่ตู่ยังซ้อมอยู่สนามหรือเปล่าครับพี่ตู่นะครับ
กีฬาพร้อม ห้าต่อเจ็ด
ห้าต่อเจ็ดครับชิดภูพาน โอ้โห
ดีได้แต้ม
ไล่มาเป็นหกต่อเจ็ดครับ
เส้นสองนะครับเส้นสองชี้ลง หกต่อเจ็ด
หกต่อเจ็ดครับชิดภูพานไปใหม่ครับพี่แมว ยกก็ดีครับทำก็ดีครับพี่แมว
เป็นส่ง
เจ็ดต่อหกครับเสิร์ฟมาเปิดหัวครับชิดดูครับ เปิดลูกไม่นิ่งครับชิดภูพานนะครับ
เป็นส่ง
อยากเดี่ยวกับพี่ชอปเปอร์โอ้โหพี่ชอปเปอร์ขนาดตัดสินยัง งึงงงักเลยครับ <laughs> อย่าเอาแกไปเดี่ยวเลยครับ เจ็บข้อเท้าครับวันนี้ไม่ได้ซ้อมครับโอ้หายไวๆครับพี่ตู่ครับหายให้ทันวันพุธนะครับ
กีฬาพร้อม หกต่อเจ็ด
หกต่อเจ็ดครับ โอ้โหเปิด แมวยกมาสวยครับ โอ้โห
เป็นส่ง
ยกดีเหลือเกินครับพี่แมวเพิ่มทรัพย์ครับมงแพ้น้องต้นเอาเงินไปแล้วนะครับ
คุณเข้าไป
คู่ที่แล้วนะครับ
กีฬาพร้อม เจ็ดต่อหก
มิงกระบ้าครับทักทายเพื่อนบ้านเรานะครับ โอ้โหพลิกเน็ต โอ้โห ดวงก็ดีนะครับทำก็ดีนะครับ
ไปยั่วใส่ใส่ซี
ชิดภูพานี่เป็นเป็นเหลี่ยมแก้มือนะครับเปลี่ยนตัวยกมานะครับวันนี้นะครับจะแก้มือสำเร็จหรือเปล่านะครับ รอดูน้องเอ็กซ์ครับยก หยอดอีกแล้วนะครับพี่แมว ตีหัว โอ้โห เตะไม่ทันครับชิดภูพานบอกนะครับ ทักทายคุณวรรณภพนะครับ
ต่อหก
เก้าต่อหกครับปั่นมาครับ
ดีได้แต้ม
น้องเอ็กซ์ก้มหลบครับเช็คผิดนะครับ เอาละครับน้องเอ็กเช็คผิดนะครับผิดพลาดครับ
พอเรื่องตีตัวไหนก็ไม่นั่น
หนีออกไปหนึ่งแต้มครับสิบต่อหกครับเพิ่มซับครับ ต้องกู้กรุงศรีคืนนะครับ เซตที่แล้วโดนไปแล้วนะครับ
กีฬาพร้อม
เห็นบ่มันจะไม่อ่อนที่นี่มันเข้าไปโรงเรียนมัน
สิบ
ที่นางพอ
ต่อหก
มันไม่มันไม่ค่อยฟัง
โยงหลังมาดูน้องเอ็ก ดันต่ำครับ
บอลออกได้แต้ม
เริ่มเซแล้วครับน้องเอ็กนะครับ ขึ้นแท่นนะครับเพิ่มซับนะครับ
บ่ได้ถือของเลย บ่ถือเลย อะไร
เอาจะล็อกได้หรือเปล่าครับแมตช์พอยต์ครั้งแรกครับ
นักกีฬาแต้มเดียวเกม
เกมเสิร์ฟผลไม้เพิ่มซับครับ
สิบเอ็ด ต่อหก
สิบเอ็ดต่อหกครับ หยอดมาครับเอ็กเปิดหัว ยังอยู่ครับ
เปลี่ยนส่ง
ไม่ได้จุดเดียวแม่น
น้องเอ็กนี่ก็ ขัดขัดเขินๆนะครับเพราะว่าไม่ใช่คู่หูกันนะครับ
กีฬาพร้อม
มันอยู่ในอาวาสของพ่อแม่นะ
หก ต่อสิบเอ็ด
อาวุธเนาะมันยอมรับมันไม่ได้ดูแลมันไม่ได้เคารพไม่ไง
หกต่อสิบเอ็ดครับ
เปลี่ยนส่ง
ฟา
เปลี่ยนส่งครับ
วฟาว ครับ
นักกีฬาแต้มเดียวเกม สิบเอ็ดต่อหก
สิบเอ็ดต่อหกครับ มาที่น้องเอครับ โอ้ยกไปไหนครับเป๋นิดนึงครับ โอ้โหยิ่งโดนว่าครับยิ่งเป๋แล้วน้องเอกนะครับ
เปลี่ยนส่ง
ปีใหม่ไม่ชนะเลย ฟอร์มดีนะ
ต่อสิบเอ็ด
น้องเอกเสิร์ฟบ้างครับหกต่อสิบเอ็ด ยังไงพี่แมวโอ้โหเหนียวเหลือเกินครับ
บอลออกได้แต้ม
เตะออกไปเองนะครับ ขยับแต้มครับเจ็ดต่อสิบเอ็ดครับ
กีฬาพร้อม เจ็ดต่อสิบเอ็ด
ปั่นไปพี่แมว โยกมาไหลมาครับสวย
เปลี่ยนส่ง
ลูกทำครับง่ายเหลือเกินครับ
ต่อเจ็ด
สิบเอ็ดต่อเจ็ดครับ ปั่นมาโอ้ไม่ข้ามครับ
กีฬาพร้อม เจ็ดต่อสิบเอ็ด
ดูน้องเอกบ้างครับเจ็ดต่อสิบเอ็ดครับ ปั่นไปหาผลไม้ครับ พี่แมวโรยมาสวยครับ โอ้โหจากหลังเท้าชิดภูพาน
ได้แต้ม
เป็นแต้มของชิดภูพานครับ หยอดต่อหน้าครับ สวัสดีพี่เกดด้วยนะครับ
กีฬาพร้อม แปดต่อสิบเอ็ด
แปดต่อสิบเอ็ดครับ เปิดหัวครับพี่แมว ยืนเตะครับ
เป็นส่ง
พอยกห่างก็ยืนเตะครับ
สิบเอ็ดต่อแปด
แมตช์พอยต์อีกครั้งครับสิบเอ็ดต่อแปดครับ ชิดภูพานเปิดหัวครับอ่ายังเปิดเข้าหน้าขวาอย่างงี้ยกง่ายหน่อยครับ โอ้โห
เป็นส่ง
ยังอยู่ครับ เอาชิดภูพานครับเสิร์ฟเองบ้างครับ
นักกีฬาพร้อม
แปดต่อสิบเอ็ดครับ
แปดต่อสิบเอ็ด
โอ้โห
เปลี่ยนส่ง
เสิร์ฟไม่ข้ามครับเสียโอกาสไปครับ
เงินต้องมีหลายสิไปแลก
กีฬาพร้อม
เงินต้องมีหลายสิ
สิบเอ็ดต่อแปด
ไปแลก
สิบเอ็ดต่อแปด ผลไม้ปั่นมาหาน้องเอครับ อ่าครับจับเองยกเองสวยกว่าครับโอ้โห
เปลี่ยนส่ง
แหมแล้วรอชิดภูพานเปิดดี เปิด เปิดซ้ายไปขวาครับ
กีฬาพร้อม แปด
ขายหนุ่มบางพลีนะครับ
แปดต่อสิบเอ็ด
แปดต่อสิบเอ็ดครับ ใส่รหัสไปหาพี่แมวครับเปิดหัวง่ายๆครับโหลยมาครับผลไม้ขย่มด้วยเขียว ลั่นไปครับ มาใหม่ครับดาบสอง ขย่มอีกติดเกี่ยวอีกโอ้โหเอาพี่แมวดาบสามขย่มยอดเอกตักรองเท้า ไม่ทันครับเสียดายโอ้
เปลี่ยนส่ง
น้องเอกครับเกาะด้วยหลังเท้าปิ้นออกข้างไปครับ สายโกงเข้าไหมครับ เห็นแวบๆอยู่
กีฬาแต้มเดียวเกม
ไม่เห็นแล้วครับคู่ต่อไปใครครับแอดครับ เป็นคู่นอกรายการครับ
สิบเอ็ด ต่อแปด
ไม่แน่ใจว่าเป็นเปรมบ้านไผ่เลยหรือเปล่าครับแต่ไม่เห็นวอร์มนะครับ ไม่รู้ว่าใครลงคิวไว้ก่อนนะครับ หน้าซ้ายครับดูน้องเอ็ก โอ้โห เฮ้ยติดส้นครับ ยกต่ำ
เก้
โอ
ขอบคุณนักกีฬาทั้งสองทีมนะครับ
ยยกต่ำครับ ชิดภูพานนี่เปิดเข้าเลขสี่น้องเอ็กนะครับ เอาครับก็ย้ำชัยไปอีกครั้งครับ พี่แมวกับผลไม้เพิ่มทรัพย์ครับเอาชนะไปนะครับ